การเลือกตั้ง
ครับรู้สึกจะเป็นกลุ่มรวมพลัง
นะครับ ครับนะฮะ
ตอนนั้นครับครับ
นะชนะการเลือกตั้งได้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าการกรุงเทพมหานครแล้วก็ท่านทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตอะไรต่างๆนะมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ชัด นะเป็นที่ชื่นชอบชื่นศรัทธาของพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพ
ครับ
นะครับเมื่อครบวาระก็ลงสมัครเลือกตั้งครั้งสองก็ได้รับความไว้วางใจอีกนะฮะ แต่ต่อมาท่านไปตั้งพรรคการเมืองไปเล่นการเมืองระดับชาติใช่ไหมฮะ ตำแหน่งผู้ว่าก็ว่างลงท่านก็ส่ง ร้อยเอกกฤษดา อรุณวงศ์ซึ่งเป็นรองผู้ว่านะครับ
ครับ
มาลงสมัคร
แต่เข้าใจว่าช่วงนั้นระหว่างนั้นก็เคยมาทาบทามท่านช่วงที่ท่านรับราชการอยู่ไหมครับ
อ๋อ ตอนนั้นก็ตอนตั้งพรรคการเมืองไงฮะ
ครับ
ใช่ไหมก็เคยมาทาบทามผมตอนนั้นผมเป็น
ครับ
รองผู้ว่าการนะครับ มาทาบทามแต่ก็ ปรึกษากับครอบครัวแล้วก็คิดว่า ตำแหน่งชั้นยศผมอายุราชการผม มันน่าจะไปถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรืออธิบดี
ครับ
กรมตำรวจสมัยก่อนนะก็เลยคิดว่าเราเดินมาทางนี้แล้วขอให้เดินไปที่สุดก่อนก็เลยยังไม่ตัดสินใจไปตอนนั้นนะครับ
ครับ ครับ
ก็ ร้อยเอกกฤษดาลงนะครับก็ยังได้รับความไว้ใจได้รับการเลือกตั้งอีกนะฮะ ครับก็เพราะฉะนั้นตั้งแต่ต้นเนี่ยผู้สมัครอิสระเนี่ยจะได้รับการเลือกตั้งมาโดยตลอดนะมันเป็นประเด็นก็ปัญหาตรงที่ว่าพรรคการเมืองต้องการยึดกรุงเทพนี้ให้ได้เพราะฉะนั้นก็ทุ่มเท นะครับงบประมาณอะไรต่างๆลงมาแล้วลองคิดดูดิครับว่า
ครับ
ผู้สมัครอิสระเนี่ยกับพรรคการเมืองเนี่ย นะ การรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งเนี่ยมันจะสู้กันได้ไหมนะฮะ
ครับ
นะผู้สมัครอิสระเนี่ยนะครับมันตัวคนเดียวถึงแม้จะมีทีมงานแต่ทีมงานไม่ใช่อาชีพเลือกตั้งเนี่ยไม่เหมือน นักการเมือง
ครับ
คืออาชีพเขาเลือกตั้ง นะเลือกตั้งสสแล้วเดี๋ยวก็สกเลือกสขใช่ไหมเลือกท้องถิ่นต่างๆนะครับเดี๋ยวกลับมาเลือกซ่อมตายมั่งลาออกบ้างถูกใบเหลืองใบแดงมั่งอะไรต่างๆอาชีพเลือกตั้งเลือกไม่มีวันหยุดหย่อนเพราะฉะนั้นเขาก็มีทีมงานมีต่างพร้อมในการเลือกตั้งแต่ไม่ได้หมายความว่า จะมาทำงานดีกับผู้สมัครอิสระนะครับมันแยกกันคนละส่วนใช่ไหม
ครับ
เลือกก็เลือกไปแต่คุณมีปัญญาไหมทำงานนะถ้าจิตไม่บริสุทธิ์แล้วมันก็ทำงานไม่ได้หรอกนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ภายหลังนะฮะ นักการเมืองหรือพรรคการเมืองก็เข้ามายึดครองกรุงเทพได้อย่างที่บอกไว้ครับถึง8ปีเศษนะครับ แล้วก็ถ้ามาดูคะแนนแต่ละครั้งนะครับทั้ง3ครั้งเลย มันก็แปลกดีทั้ง3ครั้งนะมันเหมือนกันเลยนะฮะ ผู้สมัครจากประชาธิปัตย์เนี่ยจะได้ 900,000 เศษทั้ง3ครั้ง นะครับส่วนเพื่อไทยหรือพลังประชาชนมาอันดับ2จะได้ 600,000 เศษ แล้วก็ผู้สมัครอิสระจะ 300,000 เศษทั้ง3ครั้งเลย
ครับ
แล้วก็มี 200,000 100,000 นะหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยลดหลั่นกันลงไปทำนองนั้นนะครับ ผมก็มองดูว่า คะแนนอย่างเงี้ยนะครับผู้สมัคร อิสระเนี่ยไม่กับสังกัดพรรคเนี่ย300,000 กว่า มันจะทำให้ขึ้นไปถึง600,000เนี่ยทำได้ไหม
ครับ เป็นเรื่องยาก
ลำบากเหลือเกิน
ครับ
ไม่มีทางเลยใช่ไหมฮะ ตัวเองยังได้แค่300,000แล้วทำยังไงถึงจะไปขึ้นอีก300,000อีกเท่าตัวไม่มีทาง
ครับ
ใช่ไหมฮะ ไอ้ที่หวังจะไปชนะ900,000เนี่ย ยิ่งไม่มีทางใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ย นะถ้าเป็นอย่างนี้ตลอดไปนะครับ ผู้สมัครอิสระหรือคนที่มีความรู้ความสามารถ รักประเทศชาติรักบ้านเมืองรักกรุงเทพมหานครอยากจะมารับใช้รัชชาติบ้านเมืองก็ไม่กล้าที่จะลงสมัคร เขาไม่กล้าลงยังไงก็เห็นไหม3 ครั้งก็300,000ทั้ง3 ครั้งนะครับผมเคยดูนะครับประวัติผู้ที่ลงสมัคร เนี่ยนะครับไปดูด็อกเตอร์คนนี้นะสอบได้ที่1ของประเทศไทย
ครับ
นะครับ ไปเรียนต่างประเทศปริญญาโทปริญญาเอกนะ ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งมาทั้งนั้นหมดนะครับ นะมาลงทำงานมีประสบการณ์มาลงสมัครผู้ว่าการกรุงเทพมหานคร ท่านเชื่อมาได้เท่าไหร่อ่ะผมดูได้10,700 คะแนน
อืม
นะครับ
ครับ
คือ คนเรายังเวลาจะเลือกใครยังไม่รู้จักศึกษานะว่า คนนี้มีประวัติความเป็นมายังไงต่างๆเหล่านี้มีผลงานอะไรบ้างนะครับ หรือบางทีมีรองผู้ว่าอดีตรองผู้ว่าท่านหนึ่งมาลงสมัคร เป็นรองผู้ว่ามาแล้วทำผลงานมาตั้งหลายปีมาลงสมัครก็ได้ 17,000 กว่าคะแนน
ครับ
นะครับ นี่หลักเลือกอะไรยังไงผมไม่เข้าใจใช่ไหมนี่คนมันทำให้ คนดีคนเก่งเนี่ยคนมีความรู้ความสามารถที่มากกว่าผมเนี่ยเขาไม่กล้าลง นะครับเพราะพี่น้องประชาชนไม่รู้จักก็รู้จักแต่เวลาเลือกสสอะไรทีก็เลยแต่พรรคพรรคพรรค ในกรุงเทพครับพรรคประชาธิปัตย์ผู้ชายรู้จักอยู่แค่นี้
ครับ
พอในกในขอมาก็ไม่รู้จักแล้วใช่ไหมฮะ ตรงจุดเนี้ยมันทำให้นักการเมืองถึงบอกส่งในหมูในหมา
เสาไฟฟ้า
ส่งไฟฟ้าเสาโทรเลขอะไรมายังไงต้องเลือกเขาเพราะก็ดูถูกพี่น้องประชาชนว่ายังไงไม่มีปัญญาสู้เขาหรอกนะครับเพราะฉะนั้น
คือตรงนี้เลยเป็นประเด็นไงครับว่า สภาพการของปัญหากทม การพัฒนาคุณภาพชีวิตกทม
ครับ
แล้วก็สภาพกลไกการเลือกตั้งเนี่ย มันก็เป็นปัญหาอย่างนี้
ครับ
แล้วก็ดูว่าเป็นความยากที่คนดีจะมาลงและสู้
ครับฮะ
มันก็เลยเป็นคำถามที่พี่น้องประชาชนถึงฝากถามมาครับว่า
ครับ
แล้วท่านเองทราบปัญหานี้มาโดยตลอด
ครับ
ไปจับนักการเมืองมาก็เยอะ
ครับ
ที่โกงเลือกตั้งอะไรก็ตามแต่ทำไมถึงกล้าตัดสินใจลงตรงนี้ครับที่เป็น
ครับฮะ ครับ ก็ตรงนี้นะผมคิดว่า ถ้าปล่อยให้สถานการณ์เป็นอย่างนี้อยู่ต่อไปใช่ไหมฮะหมายความว่า
ครับ
คนดีๆก็ไม่กล้าที่จะลงสมัคร มันก็จะเหลือแต่สองพรรคเท่านั้นเอง
ครับ
นะครับ นะ ไม่พรรคใดพรรคหนึ่ง ก็ต้องมายึดเอาตำแหน่งนี้ได้
ครับ
ใช่ไหมแล้วถ้ายึดไปแล้วเนี่ยปัญหามันก็เกิด ปัญหาเกิดยังไงครับ อย่างสมมติว่าขณะที่เพื่อไทยเป็นรัฐบาล ถ้าประชาธิปัตย์ยังสามารถชนะได้อยู่ มาดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร จะทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันต่อไปไหม
ครับ
มันก็ต้องขัดแย้งกันต่อ มันชัดเจนด้วยเหตุผลที่ว่า เอาเป้าหมายสส36คน37คนเนี่ย นะทั้งเพื่อไทยทั้งประชาธิปัตย์ก็อยากจะได้ นะเพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็แต่มันก็ขัดขัดขวางขวางกันอยู่เพื่อไม่ให้คุณมีผลงานน่ะ ใช่ไหมทั้งรัฐบาลก็ไม่อยากทางนี้มีผลงานก็ต้องขัดมั่งขวางมั่งทุกสิ่งทุกอย่างจะสนับสนุนทุ่มเทแล้วก็ไม่สนใจไม่ดูแลเห็นไหมอย่างน้ำท่วม
ครับ
นะก็โอ้ก็แย่งชิงผลงานกันขัดขวางจนพี่น้องประชาชนเดือดร้อนนะครับ
อืมครับ สุดท้ายก็คือการแย่งชิงของนักการเมืองเนี่ยมันส่งผลกระทบกับ การแก้ปัญหาของประชาชน
ครับมันทำให้ประชาชนซ้ำเติมประชาชน
ครับ
ให้ทุกข์หนักยิ่งขึ้นไปอีกนะฮะแทนที่จะบ้านเมืองจะพัฒนาไปข้างหน้านะครับต่างประเทศก็ถึงวิเคราะห์ประเทศไทยว่าอะไรก็ดีหมดนะครับแต่การเมือง นะเลวนะครับนักการเมืองเลวมีปัญหาสร้างปัญหาให้กับประเทศชาตินะครับงั้นพอมาถึงตรงจุดเนี้ยนะครับไม่ว่าพรรคใดพรรคหนึ่งมา
ครับ
มันก็มีปัญหาใช่ไหมฮะอย่างที่ผมบอกถ้าประชาธิปัตย์มาก็มีปัญหานะครับทำงานไม่ได้ถูกขัดถูกขวางตลอดเวลาใช่ไหมแล้วเพื่อไทยมาล่ะ ก็กินรวบแบบไร้รอยต่อ
ครับ
นะไม่มีใครตรวจสอบได้เลยนะครับอย่างเรื่องสถานีตำรวจที่เป็นข่าวอยู่ขณะนี้ที่มีการทุจริตกันและสร้างกันไม่เสร็จนะครับจะหมดสัญญาวันที่14มีนาคมนี้อยู่แล้วเนี่ยฮะ
ครับ
การก่อสร้างก็เป็นแต่โครงร่างกันอยู่นะครับ
ซึ่งตอนนั้นท่านเป็นผู้บัญชาการ ตำรวจแห่งชาติอยู่ไหมครับหรือว่าหลังจากท่าน
อ๋อผมไม่ได้เป็นหลังแล้วครับหลังแล้วครับหลังแต่ผมก็ไม่ทราบรายละเอียดในเรื่องนี้นะฮะแต่เพียงแต่ว่า
ครับ ครับ
ตอนแรกเห็นจะเล่นงาน รัฐบาลจะเล่นงานประชาธิปัตย์อยู่ตรวจสอบไปกลายมาผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทยมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย
ครับ
นะฮะพอมีส่วนเกี่ยวข้องก็ เจ้าหน้าที่ของรัฐนะแทนที่จะตรวจสอบอย่างตรงไปตรงมาอย่างรีบมาสรุปว่าไม่ผิด
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อไทยมานะมันก็ตรวจสอบไม่ได้นะครับปัญหาประเทศชาติเมืองก็หนักขึ้นไปอีกแล้วจะทำยังไงครับ จะปล่อยให้เป็นอย่างนี้หรือ ผมก็รอดูตกลงจะมีใครลงไหมเนี่ยนะครับ
ครับ
นะรอไม่มีที่ผู้สมัครอิสระที่จะลงเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าพอใกล้ๆวันจะหมดวาระ แล้วมาลงเนี่ยมันจะเอาเวลา
นั่นน่ะสิ
เอาไปเทียบสู้อะไรเขาได้ล่ะใช่ไหม
ครับ
แล้วผมก็รอจนกระทั่ง เมื่อเดือนสิงหาปีที่แล้วเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่มีใครลงแล้วนะครับไม่มีใครมาช่วยชาติบ้านเมืองแล้ว ผมเป็นผู้จัดการตำรวจแห่งชาติเก่าเนี่ยนะครับ ตอนนี้ชีวิตผมก็มีความสุขอยู่นะครับอยู่กับครอบครัว ภรรยาแล้วก็ลูกอีก3คน
ครับ
ลูกก็จบโท2คนแล้วอีกคนก็เรียนปริญญาตรีสุดท้ายนะครับเดี๋ยวก็ให้ไปเรียนต่ออีกหน่อย
ครับ
นะครับทุกคนก็มีงานมีการทำหมดเราก็จะไปเที่ยวที่ไหนมีความสุขของเราแต่เราเอ๊ะ จะทำยังไงบ้านเมืองของเรานะครับ นะกำลังมีปัญหา นะครับแล้วเราจะ ไป มีความสุขของเราอย่างนี้นะคนเดียวเลยยังไงนะฮะในอดีตเนี่ยผมเคยนะครับเวลามีบ้านเมืองปัญหาอย่างที่นาแกเนี่ย
ครับ ครับ
มีปัญหาการคุกคามของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ นะครับไม่มีใครก็อยากจะไปหรอกผมก็อาสาไปถึง2ครั้งไปทำจนบ้านเมืองสงบเรียบร้อยนะครับ
ครับ
นะหรือผู้บัญชาจะใช้งานผมหินยังไงก็ตาม อย่างไปเมืองชนนะครับย้ายจากภาคอีสานมาผมทำสำเร็จ นะมอบหมายงานอะไรผมสำเร็จทั้งนั้นนะครับเพราะเราเป็นคนตั้งใจทำงานเป็นคนลุกนะครับต่อปัญหาไม่ใช่คอยตั้งรับนะฮะ
ครับ
แล้วมาถึงตรงจุดนี้ มาดู สุขภาพร่างกายเรา นะครับยังแข็งแรงอยู่
ครับ
ที่ผมแข็งแรงเพราะ ผมนักกีฬาออกกำลังกายมาตั้งแต่เด็กเลยแล้วผมไม่ทิ้งเลยนะฮะ เนี่ยชีวิตผมเนี่ยออกกำลังกายมาตั้งแต่เด็กเรื่อยมาจนทั้งปัจจุบันนี้
ครับ
ก็วิ่งปกติเนี่ยผมจะวิ่งวันละ10 กิโล นะครับบางครั้งบางคราวตอนรสช.มีไม่ให้ผมทำงานผมวิ่งวันละ20 กิโลนะฮะ
ครับช่วงลงผู้ว่านี่ก็เลยไม่ได้วิ่ง
ช่วงนี้ไม่ได้วิ่ง
ครับ
ครับก็วิ่งไปเรื่อยหมอเพิ่งมาให้ผมหยุดลดลงหน่อยนะกลัวเข่าผมเจ็บ
ครับ
แต่ผมก็ไม่เจ็บนะแต่ผมก็โอเคเพื่อป้องกันเอาไว้นะครับก็วิ่งตอนนี้ก็เหลือสัก7 กิโลทำนองนั้นและสุขภาพร่างกายผมแข็งแรงผมไม่เคยเจ็บป่วยนะครับอย่างดีก็ไอบ้างนิดหน่อยนะครับทานยาทำให้วิตามินซีก็หายแล้ว
ครับ
ไม่มีอะไรนะครับนะจนกระทั่งวันนี้ ความรู้ความสามารถ นะเราก็ดำรงตำแหน่งสูงสุดของหน่วยงานแล้วประสบการณ์ก็มี ไปเที่ยวไปดูงานต่างประเทศเยอะแยะประเทศไปหมดนะครับนะแล้วก็แอบคิดแอบจำเก็บ ความรู้ด้านต่างๆเข้ามาต่างๆนะครับ นะเผื่อว่าจะมาส่งเสริมสนับสนุนใครบ้างแนะนำใครบ้างต่างๆนี่ก็เก็บมาหมดว่ามาถึงตอนนี้ เราก็มีความพร้อมทุกอย่างนะแล้วเราจะปล่อยให้บ้านเมืองเป็นอย่างนี้หรอครับ นะเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่า เอาละ นะครับ จะมาเป็นตัวเลือกนะ ให้กับพี่น้องกรุงเทพมหานครหน่อย
ครับ
ทำไมผมถึงกล้าลงมานะเพราะผมคิดว่าเอ๊ะ ผมก็ทำงานเสียสละเพื่อประเทศชาติเนี่ยมาเกือบ40 ปีนะฮะ38 ปี
ประกายความคิดตอนที่เคยถูกทาบทามก่อนหน้านั้นมีผลต่อการตัดสินใจคราวนี้ไหมครับ
มีเหมือนกันฮะ
ในช่วงที่ยังเป็นข้าราชการอยู่ครับ
อ๋อในช่วงเป็นข้าราชการเนี่ยผมก็ ก็เคยถูกชักชวนจาก
ครับ
พี่จำลองเนี่ยครับ
ครับ
นะแต่จังหวะมันยังไม่ให้นะครับแต่ตอนนี้เราก็เกษียณแล้วนี่ใช่ไหมฮะครับแล้วก็จริงๆแล้วการเลือกตั้งครั้งที่แล้วนะฮะ เลือกตั้งสสครั้งที่แล้ว
ครับ
ทุกพรรคการเมืองมาเชิญผมหมด นะครับไม่ใช่อยู่ดีนะครับไม่มีอะไรนะฮะนะเราเนี่ย มีตำแหน่งมี หน้าที่เคยมีประสบการณ์ความรู้แล้วก็ถามว่าจริงๆแล้วผมก็เป็นคนมีชื่อเสียงทุกคนรู้จักนะฮะ
ครับ
ทุกการพรรคการเมืองก็อยากได้มาหาผมทุกพรรคนะครับ
แล้วทำไมไม่ลงสสทำไมถึงลงผู้ว่า
ก็ผมมองดูแล้วว่า ถ้าไปลงเนี่ยนะฮะ
ครับ
ลงพรรคหนึ่งพรรคใดนะครับมันก็จะกลายเป็นคนของพรรคนั้นใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วไม่เป็นอิสระละ จากความคิดความอ่านแล้วจะถูกครอบโดยพรรคการเมืองพรรคนี้ถ้าไปลงพรรคนี้ก็เหมือนกันไปลงพรรคไหนก็เหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวมติพรรคจะเอาอย่างเงี้ย
ครับ
มันไม่อิสระเนี่ยมันทำไม่ได้นะครับพี่น้องประชาชนต้องการอย่างนี้พรรคบอกจะเอาอย่างนี้เพราะพรรคการเมืองพูดตรงๆต้องใช้เงิน
ครับ
นะฮะใช้เงินเลี้ยงสสเลี้ยงสกเลี้ยงสคเลี้ยงบริวารแม้กระทั่งเลี้ยงประชาชน ใช่ไหมเพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันถึงมากนะ
คือท่านกำลังมองว่าจริงๆพรรคการเมืองหรือการเมืองปัจจุบันมันเป็นค่ายกลผลประโยชน์
ครับฮะ
มากกว่าที่จะทำงานเพื่อประชาชน
ถูกต้องฮะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมถึงว่าที่มาผมก็ปฏิเสธไปหมดนะครับปฏิเสธ ยังไม่ ไปเล่นการเมืองนะครับระดับชาติหรือไปอยู่ในพรรคหนึ่งพรรคใดนะ
ครับ
เรามาถึงตรงตำแหน่งผู้ว่าการกรุงเทพมหานครนะตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดจะลงอะไรนะเพียงแต่ว่ามันเกิดปัญหาอย่างที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยแล้วก็ รอจนกระทั่ง สิงหาปีที่แล้วเนี่ยนะฮะก็ไม่มีผู้ใดจะลงแล้วแล้วที่ถ้าผมจะลงเนี่ยถ้าผมจะรอช้าไปนั้นมาเปิดตัวเอาเดือนมกราคม 56เนี่ยจะมีปัญญา
ครับ
ไปหาเสียงที่ไหนทันสู้กับพรรคการเมืองเขาได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยว่า เมื่อวันที่ 25 นะครับสิงหาปี 55เนี่ยผมก็เลย นะครับแถลงข่าวเปิดตัวที่โรงสมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครตั้งแต่นั้นนะครับ นะเพราะผมในเมื่อผมตั้งใจ จะมาช่วยพ่อแม่พี่น้องประชาชนแล้วนะฮะผมก็ต้องทำให้ได้ก็คือผมจะทำตัวผมนะครับให้พี่น้อง